สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 16 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ วันนี้เรามาเรียนเล่มคัดไทยเหมือนเดิมนะคะ นะคะ วันนี้มาดู วันนี้เรามาเรียนหน้านี้นะคะ นะคะ เรียนหน้านี้ ผอผึ้งนะคะ กับฝอฝานะคะ มาดูการวางคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประและระบายสีรูปภาพ ภาพผึ้งนะคะ กับภาพรังผึ้งนะคะ แล้วก็ภาพฝานะคะ มาดูการเขียนนะลูก ผอผึ้งนะคะ นักเรียนจับดินสอให้ถูกลูกแบบนี้นะคะ มีบางคนเขียนมาจับดินสอไม่ถูก ผู้ปกครองช่วยปรับด้วยนะคะ นะคะ ก่อนเขียนจิ้มก่อนนะลูก ลากตามรอยประนะคะ ให้ตรงนะลูก เส้นไหนไม่ตรงลบด้วยนะคะ เดี๋ยวดูได้การเขียนแล้วมาดูนะตัวนี้ จิ้มก่อนนะลูกนะคะ ลากช้าๆ ผอผึ้งนะคะ จิ้มก่อน แล้วก็ลากตามรอยเส้นนะคะ ก็เป็นเขียนให้ดูบรรทัดที่ 1 2 ตัวมาดูรอยประที่ไม่ต่อเนื่อง จิ้มก่อนนะลูก แล้วค่อยลากนะคะ นะคะ ต่อมามาดูฝอฝา ฝอฝานะคะ ดูจิ้มก่อน จับดินสอให้ถูก จิ้มนะคะ ก็ค่อยลากนะคะ นะคะ มาดูตัวอย่างตรงนี้ต่อนะคะ จิ้มก่อนนะคะ อย่าพึ่ง จิ้มตรงจุดก่อนนักเรียนค่อยลากนะคะ จิ้มไปตรงจุด จิ้มก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลากนะลูก ช้าๆนะคะ ห้ามยกมือจนกว่าเขียนเสร็จนะคะ จิ้มก่อน แล้วก็เขียนเสร็จแล้วค่อยยกมือนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีรูปภาพนะคะ ต้นไม้ก็เป็นสีเขียว ระบายเข้มๆนะลูกนะคะ บางคนสีคุณพ่อคุณแม่ช่วยเราด้วยนะคะ น้องระบายยังไม่เข้มนะคะ ให้ระบายรูปภาพเข้มๆระบายผึ้งนะคะ นักเรียนช่วยนับผึ้งซิมีกี่ตัว นับพร้อมกันกับครูเพนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ผึ้งเนี่ยไปหาน้ำหวานมาใส่ในหม้อไว้ทั้งหมดมีสี่ตัวนะคะ วันนี้นักเรียนอย่าลืมนะคะ ทำการบ้านเล่มนี้มาส่งครูเพน วันนี้มีผอผึ้งกับฝอฝานะคะ นะคะ นักเรียนทำการบ้านมาส่งครูเพนด้วยนะคะครูเพนคอยอยู่นะคะ ให้ผู้ปกครองอัดวิดีโอส่งนะคะครูเพนจะเห็นว่านักเรียนมีทักษะการเขียนถูกไม่ถูกนะคะ และช่วยปรับการจับดินสอของลูกของบุตรหลานด้วยนะลูกนะคะ ว่าจับดินสอถูกไหมนะคะ ช่วยปรับตั้งแต่เล็กๆเดี๋ยวโตไปจะปรับไม่ได้นะคะ วันนี้อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูเพนด้วยนะคะผอผึ้งกับฝอฝานะคะ วันนี้ครูเพนรอนักเรียนอยู่นะคะ ช่วยผู้ปกครองช่วยส่งวิดีโอมาด้วยนะคะเพนคอยอยู่ค่ะ